มีใครที่มีปัญหาเรื่องลำไส้เหมือนกันไหมคะทุกคน และทุกครั้งที่ไปหาหมอนะ ประโยคที่คุณหมอพูดตลอดคือลำไส้ดีสุขภาพก็จะดีตามไปด้วย ประโยคนี้ไม่เกินจริงเลยค่ะทุกคน อย่าละเลยเรื่องลำไส้นะคะ เพราะมันคือสมองที่สองของร่างกาย อ้อยอยากชวนทุกคนอะมาดูแลเรื่องลำไส้ของตัวเอง ถ้าเราดูแลลำไส้ดีมันก็จะส่งผลดีหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณสุขภาพร่างกายหรือว่าอารมณ์ด้วย อย่างตัวอ้อยเองก็เลยต้องมีตัวช่วยมาตลอดอย่างโพรไบโอติกเนี้ยอ้อยจะทานเป็นประจำเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ที่ทานแล้วชอบมากก็จะเป็นโพรไบโอติกของหมอเจดตัวนี้เลย เป็นตัวที่เขารวมเอาโพรไบโอติก 9 สายพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็ทนต่อความร้อน คือเป็นแบคทีเรียที่คัดมาที่สมบูรณ์ในร่างกาย และเขาก็ยังใส่แหล่งอาหารของโพรไบโอติกมาด้วย มีการเสริม HMO ซึ่งเป็นสารสกัดสำคัญในน้ำนมแม่ทำให้เจ้าโพรไบโอติกเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เขาก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ ปรับสมดุลน้องสาว ช่วยเรื่องการขับถ่าย แล้วก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันอีกด้วย และที่อ้อยชอบมากๆเลยก็คือเขารสชาติอร่อย ทานง่าย ฉีกซองเดียวเทใส่ปากคือจบง่ายสะดวกสบาย เอาจริง ๆ จากใจอ้อยเลยนะทุกคน ตัวเนี้ยดีจริง ทานแล้วชอบมากจริง ๆ อยากแนะนำทุกคนเลยอะและช่วงนี้ตะกร้าบริษัทราคาดีด้วยนะ รีบไปกดเด้อ